เลิกกันแล้วเบียร์เดอะวอยซ์ท็อป LazyLoxy ปิดฉากรักโพสต์ข้อความเศร้า เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่าอิจฉาของใครหลายคนสำหรับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่เบียร์เดอะวอยซ์หรือ เบียร์พัสรนันท์กับหวานใจแรปเปอร์หนุ่มท็อป LazyLoxy ที่มักอวดโหมดคลั่งรักมีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนคลับได้ชื่นใจกันอยู่ตลอดแต่ล่าสุดวันที่ 15 มิถุนายน 2566 มีเรื่องที่ทำให้แฟนๆต่างใจหายเมื่อเบียร์เดอะวอยซ์ ได้โพสต์ IG Story ประกาศยุติสัมพันธ์รักท็อป LazyLoxy ลดสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยสาวเบียร์ระบุว่าเบียร์ท็อปเลิกกันเบียร์กับท็อปเรากลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะถึงเราจะรักกันหรือพยายามกันมากแค่ไหน แต่ไลฟ์สไตล์ของเราต่างกันมากและเราต่างมีหน้าที่และความฝันต้องไปตามหา ถึงเราจะอยู่ในฐานะแฟนๆไม่ได้แต่เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ค่ะ ถึงจะเสียใจมากแต่เราต้องทำเพื่อตัวเราเองทั้งสองคนเราทั้งคู่เต็มที่แล้วจริงๆ ไม่ว่าทั้งดีและร้ายอย่างน้อยเราก็ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมทุกข์และสุขด้วยกัน และเป็นบทเรียนให้กันค่ะพร้อมแท็กถึงท็อปอดีตคนรัก นอกจากนี้ท็อป LazyLoxy ก็ได้รีโพสต์สตอรี่ด้วยเช่นกัน